ขนมจีนเด้อจ้า ขนมจีนตอนเที่ยง 15 บาท ขนมจีน 15 บาท จั่งใดจั่งหลายเลย รู้จักขนมจีน 15 บาท นี่ น้ำยาเป็นชุด อันนี้ 5 บาท ขนมจีน 5 บาท แต่ขนมจีนเทแล้ว น้ำยา 5 บาท รวมกันสามถุง 15 บาท มาเด้อ ใครจะกินขนมจีนตอนเที่ยง ขนมจีน ขนมจีน มา ใครจะกิน โอ้ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว 15 บาทนี่ ใครจะกินก็มาที่นี่เด้อ ขนมจีน 15 บาทนี่ 15 บาท สามถุง ถุงละ 5 บาท สามถุง 15 บาท
5 บาทยังมีหลงเหลืออยู่
ลง 5 บาทยังหลงเหลือเด้อ อยู่ที่นี่ คนน้อย มาเด้อ มาเด้อ เขาทำเป็นถุงชุดละ 5 บาท สามถุงก็ 15 บาท ที่อื่นนี่ 30 นี่แล้วนี่ละ ได้ไหมนี่ 30 ยังบ่ได้เท่านี้เด้นี่ มา